เมเอาเลย่ยละเจ้าสิยิ้มยอมดีบุน,น,นอ่ะนนยิ้มออกมาต่อไปเลยไม่ทิ้งายไปใช่ไหมใช้ยากทำไมต้องการพัสหาขั้นสูงต้นพี่คะไปก่อนเด้อยิยล่งกับ ว่าแล้ตามลิงกันตัวว่ากันอลิงกมนแม่ว่าแม่ลิงกังว่ามึงแหลกบอกแล้วเอาไม่เถือข่าว่าเถื่อนมึจะเถื่อนส้นตีนรบรูลบหลุจบแล้วสัที สี่แม <hadi> <is> ่เราเอาวัาน่ะย้อนกรับเข้าไปเป็นพชัยยาบ่

พ่อว่าให้แขกฟ้อนบุญเลยลูกโอ้ยท่หเอาสะพอเมียวล้มเลยเอาล้มขานกับประชาชนได้ เจ้าชายผาดํากับเจ้าหญิง,งค้ำไอคผู้หญิงธรรมดาที่กลายมาเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองสิงห์ธนารทั้งสองก็ค้องคู่กันอย่างนี้รุ้มสุดตลอดไป